นี่ฮะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Animent Weekend เข้าสู่เทศกาลกินเจ ปีนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ 5 ถึงวันที่ 13 เอ๊ะเดี๋ยวสิ วันนี้ไม่มีช่วงไม่มีข่าวด้วยว่ะ
เพลงขาวพี่
มีแขกรับเชิญใช่วันนี้ครับเรามีแขกรับเชิญจากค่ายดังค่ายหนึ่งขอเชิญทีมงานจากค่ายวินสกายครับผม
ผิดชื่อมัน
เอาล่ะ <laughs> ค่ายอะไรนะ
ตกไปตกตกตก
วินตะการ นู่นเขานั่งอยู่นู่นไม่อายเขาเลย
เล่นมุกไงเล่นมุกไงเข้าใจคำว่ามุกไหมเนี่ย
ไปไม่ถูกเลยไม่ว่าเล่นมุกจริงหรือเปล่า
เอามาเอามา
แขกรับเชิญนี้ครับเขาเป็นคนทำคาราประจำ fansub ค่ายหนึ่งขอต้อนรับเขาเลยครับคุณอะไรนะคุณอะไรนะ
ยังใหม่ดี
คุณอะไรนะ
บิวบิวบิว
ว่าต้องมี
พี่บิวชื่อในบอร์ดคือชื่ออะไรนะครับพี่
Valkyrie 13
วอลเคลลี่ใช่ไหมพี่บิวใช่ไหมไม่มันไม่บอกผมนะ ผมจำได้แต่ชื่อ ID แต่ไม่ได้บอกชื่อจริงพี่นะ ขอเชิญครับพี่บิววาคารีจากค่าย ace-z ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราเชิญผู้เชี่ยวชาญจากการทำ fansub มา และช่วงนี้ช่วงเทศกาลกินเจ ผมเลยหาหัวข้อที่เกี่ยวกับช่วงเทศกาลกินเจก็คือหัวข้อนี้ครับ fansub เกี่ยวปะวะเอาละ แต่พี่แนะนำตัวให้ชาว Anime Weekend อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ช่องไหนช่องไหน
กล้องนี้ครับกล้องนี้ครับ
ช่องนี้มันเบี้ยว
มันเบี้ยวลงใช่ครับจ้างกล้องมันเบี้ยวต้องให้แขกรับเชิญมาพูดเหรอเฮ้ย อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยบุ๊กกี้ออกไปจากกล้องเลย
อ่า
เอาละโอเค
พี่เขาคนเดียว
อืม
ไปครับโชคดีครับกลับบ้านเชิญพี่จัดรายการแทนผมเลยครับ
สวัสดีครับผมบิวครับจาก S Fansub นะครับชื่อในบอร์ดก็ Valkyrie13 ครับอืม
หลายคนอาจจะรู้จักพี่เขานะครับคอยตอบคอมเมนต์ต่างๆในเว็บนะฮะ เอาละเข้าคำถามแรกเลยดีกว่า คำว่า fansub เนี่ยฮะคำนิยามคำว่า fansub เนี่ยมันคืออะไรครับ
Fansub เนี่ยจาก fansub มันคือสิ่งที่เราต้องทำมาจากใจ แต่ว่าการที่ทำมาจากใจแล้วสิ่งนั้นจะไม่มีผลกระทบกับพวกองค์กรต่างๆ
อ๋อ
ที่เขา มี ลิขสิทธิ์เขาโดยตรง
นั่นก็คือไม่พูดดีกว่าครับครับต่อเลยครับพี่ <laughs> ต่อเลยครับพี่ เดี๋ยวโดน
จบแล้ว หมดแล้ว
จบแล้วครับคำถามต่อมาค่ายของพี่เนี่ย S เนี่ย จุดเริ่มต้นเนี่ยมันเป็นมาอย่างไงครับผมเนี่ยกว่าพวกพี่จะรวมตัวกันได้
อืม ก็เอาสั้นๆเลยนะ
ครับผม
ตอนแรกเนี่ย
อ๋อรู้แล้วครับ
อ่าง
เหรอ
ยัง
ก็สั้นไปใช่ไหมครับผม
ก็ตอนแรกอ่ะมีคนคนหนึ่งทำ fansub อยู่ชื่อ C ชื่ออะไรไม่รู้เขาอ่านไม่ออกอ่ะชื่อ CLAZ
อ่า
ขีด fansub ตอนแรกผมว่าทำอะไรไม่เป็นเลยผมก็เลยทำไปหัดมีคนสอนคาราให้
อืม อ่าฮะ
สอนเอฟเฟกต์ให้ที่พื้นฐานเป็นบ้างไม่เป็นบ้างแล้วร้อนวิชาก็เลยไปขอเขาทำตอนแรกเนี่ยชื่อ
อืม
CLAZ เนี่ยเขาทำแค่คนเดียว
อ่า
ทำทุกอย่างคนเดียวหมดเลย พอเริ่มเป็นกลุ่มปุ๊บเขาก็เลยอยากเปลี่ยนชื่อก็เลยมาเป็น S แทน
อ่าฮะ
นั่นครับแล้วก็ส่วนบุคลากรที่เหลือก็รับสมัครจากที่เว็บไซต์บ้างที่เติร์กบ้างแล้วแต่
ตั้งแต่ปีประมาณพี่จำได้ไหมฮะ
ตั้งแต่ 2010
2010
ตั้งเรื่องแรกที่ผมเข้าไปทำคืออะไรวะ
3 ปีที่แล้ว
HTDO ป่ะ
HTDO อ๋อ High School ใช่ ไหม
Of the Dead
Of the Dead
โอเคถูกต้อง
ถูกป่ะวะ
ถูกครับถูก
<laughs> ย่อถูกป่ะ
ถูกถูก
นมสู้ศพ
นมสู้ศพนั่นแหละนมสู้ศพอะ
<laughs> ซอมบี้
<laughs> ตอนนั้นใครไม่รู้ไปแปลอ่ะ
อ่ะ
คำถามต่อมาเลยแล้วกันนะครับคือหลังจากที่รวบรวมแล้วเนี่ยในการทำซับเนี่ยมันต้องมี กระบวนการหรือว่ากรรมวิธียังไงครับเผื่อพวกเอาอนิเมะไฟล์ RAW มาแล้วก็มาแต่งเลยครับผมอยากรู้ขั้นตอน
ก็แล้วแต่คนทำนะก็ส่วนมากก็จะไปโหลดไฟล์
คร่าวๆก็ได้
RAW จากท่อญี่ปุ่นมาใช่ไหมที่เขารู้กันรู้จักกันที่หนึ่ง
อ่าฮะ ใช่ครับใช่
ใช่ไหม เสร็จแล้วก็ เหมือนกับว่าบางคนเนี่ยถ้าเกิดเขาจะทำเร็วหน่อยเขาก็จะต้องมาทำเองมาทำชิปทำเอง
<laughs> อ๋ออ่าใช่ใช่ครับ
ที่ทำในอังกฤษซับเองถูกไหมแต่ว่าถ้าเกิดบางคนขี้เกียจหน่อย
ครับผม
ก็รอสัก ประมาณครึ่งวันก็จะมีซับอิงออกมาแล้วดึงซับออกมาแล้วก็
มาแปลภาษาไทยแล้วก็ตามไทม์เวลาอ๋อครับผม
มาแปล ภาษาไทยใส่ แล้วแต่ความสะดวกของคนเขาจะแปลญี่ปุ่นหรือแปลอังกฤษครับไม่มีความหมายเพราะว่าผมเชื่อว่าการแปลอังกฤษกับญี่ปุ่น อังกฤษก็แปลมาจากญี่ปุ่นเหมือนกัน
อ่าฮะครับผม
แล้วคือเราจะแปลจากอังกฤษมาเป็นไทยมันก็ไม่เสียหาย
อืมเออใช่เนอะใช่
เพราะทุกอย่างมันมาจากญี่ปุ่นเหมือนกันแต่แค่ว่าภาษาอังกฤษกับภาษาญี่ปุ่นการใช้คำจะไม่เหมือนกันแค่นั้นเอง
ญี่ปุ่นหมดเลยใช่ อ่าฮะ
เพราะคำของภาษาญี่ปุ่นจะสลับสลวยกว่าภาษาอังกฤษถามว่าเฮ้ยโหมึง low class ว่ะโหลดไปจากซับอิงนี่คุณไปจากยุ่นอะไรเงี้ยไม่ใช่มันก็เหมือนกันนั่นแหละ
อืมก็คือนี่ก็คือ
ใช่ไหม
วิธีการกว่าจะมาเป็นอนิเมะซับตอนหนึ่งนะครับแล้วแนวทางในการทำพวกเอฟเฟกต์คาราอะไรเงี้ยผมมันเป็นยังไงครับผม
อย่างแรกนะครับก็คือปกติแล้วเราทำเสร็จแล้วใช่ไหมเอฟเฟกต์อ่ะ บางครั้งมันมีเยอะแยะมากมายใน YouTube
อ่า
คุณก็โหลดมาก็ได้แต่ถ้าเกิดคนที่อยากทำให้สวยถามว่าพี่ครับทำยังไงสวยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยอย่างแรกคือ
อืม
basic คุณต้องรู้จัก basic ของภาษาคนนั้นก่อนภาษาโค้ดพวกนั้นคือมันมีอะไรบ้างตัวนี้ย่อนะตัวนี้หดนะตัวนี้เพิ่มสีใช่เป็นโค้ดครับก็คือคุณต้องรู้ก่อน
อ๋อที่เป็นโค้ดใช่ไหมครับผม อ๋อ
basic คืออะไร ถ้าอยากทำให้สวยคุณก็เข้าไปแก้ไอ้โค้ดสำเร็จรูปที่เขามาจาก YouTube นั่นแหละลองแก้เอาว่าแบบ
อือหือ
แก้ตรงนี้นะเป็นอย่างนี้แก้ตรงนี้เป็นอย่างนี้เอาเป็นว่าถ้าเกิดเราทำคาราขึ้นมาหนึ่งเพลง
โห อ่าครับผมหนึ่งเรื่องอย่างนี้
ความรู้คุณที่จะได้หนึ่งอย่าง
ก็คือพวกมันจะเป็นความหมายของมันความหมายของคำต่างๆใช่ไหมครับผม
ใช่ ใช่ความหมายของโค้ดใหม่ๆที่คุณเข้าไปหามาแล้วคุณไปแก้มา
อืม
ใช่ไหมคุณจะได้หนึ่งอย่าง
โหอย่างนี้
คุณทำ10เรื่องคุณทำได้10อย่าง
โอ้อย่างนี้ตอนคาราสมมุติว่าอนิเมะเรื่องหนึ่งเนี่ย ทำคาราเนี่ยแค่พวก ถอดโค้ดถอดรหัสอะไรครับผมพี่ทำประมาณกี่ชั่วโมงหรือกี่วัน
ถ้า รวม time ด้วยนะ
ครับผม
รวม time ภาระด้วยก็ตกมันอย่างน้อยก็2 ชั่วโมง
นี่คือน้อยสุดหรือว่ามากสุด
น้อยสุด
น้อยสุด2 ชั่วโมง
ใช่
ปาติโท
เพราะคือมันเร็วเพราะว่ามันมีโค้ดสำเร็จรูปมาแล้ว
อ่าฮะ
และอย่างหนึ่งถ้าผมทำเยอะแล้วก็จะมีข้อมูลเยอะมีเนื้อหาเยอะ
อ่าเข้าใจ
คุณดึงตรงนี้ใช้มาใช้ตรงนี้มาใช้ตรงนั้นมาใช้มารวมกันมันก็เป็นตัวใหม่แล้ว
ก็ได้ใช่ไหม อืม
ซึ่งจะไม่เหมือนกันแล้ว
ก็จะมีความ create มากขึ้น
ใช่
โอเคนี่ก็คือ เทคนิค trick น้อยๆนะครับเล็กๆน้อยๆจากการทำคาราจากพี่บิวนะครับคำถามต่อมา จะถามความคิดเห็นส่วนตัวของพี่มากดีกว่าพี่คิดยังไงกับพวกค่าย fansub ที่ทำอนิเมะที่ทางค่ายต่างๆเลยครับ LC ไปแล้วครับ
ดราม่าเนี่ย
<laughs> หนักด้วย
<laughs>
แล้วก็มีด้วยนะจริงๆจริงๆมีนะครับมีจริงๆนะฮะ
มันเป็นคำถามโลกแตกที่ถามว่าคนทำ LC ผิดไหม
อ่า
มันผิด แต่ถามว่า
โดยจรรยาบรรณแล้วเนี่ยผิดใช่ไหมครับ
ในการจะไปแล้วผิดคำว่า fansub คืออย่างที่ผมเคยบอกไปตั้งแต่ข้อแรกว่าการทำ fansub คือกลุ่มที่ทำบางสิ่งบางอย่างด้วยใจ
ใจจริงๆ
จริงๆ
อ่า
แล้วก็ไม่ทำให้องค์กรใดองค์กรหนึ่งเดือดร้อน
อืม
นั่นแหละคือ fansub
อืมครับผม
ถ้าคือการที่ทำให้ LC อย่างเงี้ย เขาจะมีจุดประสงค์อย่างอื่นเจตนารมณ์ที่ไม่เหมือนกับ fansub
อ่าอ่า
ก็คืออาจจะเป็นที่ว่าเขาอยากทำให้คนมาบูชากับไหว้เช้าเย็น
อืม
ทำเธอนะครับเสร็จเลยยังครับ
รีบๆปล่อยได้แล้วนะคะ
เรียบปล่อยได้แล้วนะครับอะไรอย่างนี้ก็จะว่าไปใช่ไหม
อะไรอย่างเงี้ย อ่าใช่ครับ
ถามว่าเราทำอะไรได้ไหม
ก็
ได้ไหมคิดว่าเราทำอะไรได้ไหม
ไม่ได้นะ เราได้แต่เตือนนะครับผม
เราได้แค่พูดอย่างเดียวเพราะว่าทำไมเราถึงได้แต่พูดอย่างเดียวเราทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเบื้องบนเขาไม่ได้ทำอะไรลงมา
ใช่ได้แต่พูดเตือน อ่าอันนั้นก็ถูก
เจ้าของลิขสิทธิ์เขาไม่ได้ทำอะไรลงมา ใช่ไหมเขาคือเขา แบนไหมก็แบนก็ย้ายที่
มันก็เปลี่ยนไปเรื่อยได้พวกนี้
<laughs> ใช่มันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆใช่ไหมมันทำอะไรไม่ได้
อ่า
นอกจากต้องทำเหมือนเว็บบิดที่โดนดับไปนั่นน่ะ
อุ๊ย <laughs> อุ๊ย
<laughs>
อุ๊ยคุ้นหูจังเลย อ่ะคำถามต่อไปครับผมจะถามความคิดเห็นส่วนตัวเช่นเดียวกันกับนี่เลยคำถามพวกที่ชอบพูดว่าเอ๊ะจะซื้อแผ่นแท้ไปทำไมในเมื่อ fansub บางค่ายทำได้ดีกว่าอีกอะไรเงี้ยผมพี่คิดยังไงฮะ
ก็คือเหมือนกับว่าบางคนเขาคิดว่าถ้าเรามองเป็นแบบผู้บริโภคนะ
ครับผม
การที่เราจะควักตังค์ออกไปซื้ออะไรทั้งอย่างหนึ่งหนึ่งต้องมีคุณภาพ
คุณภาพ
ใช่สองคือต้องทำให้พอ ลูกค้าพอใจ
ลูกค้าพอใจ
ใช่ไหม ถ้าเกิดสองอย่างนี้ทำให้คนซื้อน่ะไม่ได้ คนส่วนน้อยก็จะควักตังค์ไม่ได้
อ่า
ควักตังค์มันไม่ได้ถูกไหมก็แบบว่าบางคนที่หุ้ยเดี๋ยวกูจะซื้อตรงนู้นกูจะซื้อตรงนี้ไม่ดูคุณภาพเลย
อืมก็คือสองปัจจัยหลักๆนี้
นั่นคือ ก็คือเหมือนว่าพวกนั้นก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ว่าอวยกันไม่ลืมหูลืมตา
ใช่ <laughs> มี
หลับหูหลับตาซื้อหลับตาหูหลับตาอวยก็ทำให้วงการอนิเมะไทยด้อยลง
อ่า มันมีจริงๆนะพวกเนี้ยมีจริงๆนะ
มันก็มีนะ
ใช่มันก็มีนะ
ถามว่าทำไม ถามว่าอะไรนะลืม
<laughs> พี่มีความคิดเห็นยังไงกับพวกที่ชอบพูดว่า จะซื้อแผ่นแท้ไปทำไมก็ในเมื่อ fansub ค่ายแบบบางค่ายอย่างเงี้ยทำได้ดีกว่าอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อก็คืออย่างผมเองอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราจะควักตังค์อะ เรามีตังค์อยู่500
อ่ะ
เดือนนี้ทั้งเดือน
อืม
ใช่ไหมเราจะซื้อแผ่น DVD แผ่นหนึ่ง
สักเรื่อง
ที่มุมแมลง239 บาท
อ่ะ
249 บาท
อือฮึ
แล้วแต่สมาชิกไม่เป็นสมาชิก ถ้าคุณซื้อไปแล้ว
ปึ๊บ
จะมีตังค์กินไหม
อ่ะหนึ่งแล้วฮะหนึ่งแล้ว
ถามว่าอ้าว เขาบอกว่าแต่คือ ถ้าเกิดคุณภาพมันดี ใช่ป่ะบางคนก็เหมือนคนญี่ปุ่นที่เขาทำกันที่ว่าไปทำงานพิเศษ
อ่า
ใช่ไหม
หาเงินมาซื้ออะไรเงี้ยใช่อืม
หาเงิน ทำงานพิเศษหาเงินซื้ออะไรอย่างงี้เขาก็จะมีดูการ์ตูนญี่ปุ่นเยอะแยะมันก็มีบอกมันไม่จะทำตาม
อ่าอ่า ถูกมันมีบอกนะพวกที่พูดว่าการ์ตูนไร้สาระมึงหัด
บอก
มึงดูแล้วมึงได้อะไรจำถามหน่อยฮะดูได้อะไร
ได้นม
เออเออเออก็จริงพี่ก็จริงนะบางเรื่องได้นมจริง
ถูก
เหมือนล่าสุดที่จีนเซ็นเซอร์อะถ้าภาพในภาพอย่างเงี้ยมันเซ็นเซอร์อย่างเงี้ยเลยนะคุณผู้ชมสุดยอดไปละ อ่ะเข้าเรื่องต่อพี่
เขาเรื่องต่อแล้วก็ ถ้าเกิดเราเก็บตังค์ได้เราไปซื้อใช่ป่ะ
อืมซื้อปุ๊บ
สมมติเราไปทำงานโหเหงื่อสายตัวแทบขาดงานบริการเสิร์ฟข้าวอะไร
กว่าจะได้ตังค์มาอืม
ได้ตังค์มาอ่ะซื้อมาเปิดมาโอ้โห
ปั๊บ
นางเอกกูเป็นดุ้น
รุ่นพี่มีดุนนะ
<laughs> ใช่ไหมแล้วคนซื้อจะว่ายังไงใช่ไหมครับ
ใช่ ถ้าเขาตอบโจทย์ลูกค้าไม่ดีก็นั่นแหละ
ถ้าตอบโจทย์เราไม่ได้
ใช่
ทั้งหมด ต้องว่าอย่างนี้ต้องบอกทั้งหมด
อืมทั้งหมดนะฮะ
ไม่ได้ทุกอย่าง ก็คือถามว่าเขามีสิทธิ์ที่จะเลือกไหมก็มีสิทธิ์ที่จะเลือก
อืม
ถ้าเมื่อ fansub ทำดีกว่าเขาดู fansub สิ
เออก็จริง
ใช่ไหม
ใช่
เพราะฉะนั้นองค์การอนิเมะต้องทำให้ดีกว่าหรือทำให้ไม่ผิด
อ่าฮะ
นั่นแหละ
โอเค
ทำให้คนบริโภคหันมาซื้อ
ก็ฟังไว้นะครับ สักค่ายหนึ่ง
สักค่ายหนึ่ง
<laughs> สักค่ายหนึ่งฟังไว้นะฮะ
จะมีคนฟังไหม
เอาละ
คิดว่ายังไงว่ามันจะเป็นยังไงในอนาคตมันจะเป็นทิศทาง
อนาคตต่อไป
อนาคตอะไรอ่ะ
ของวงการ fansub
วงการเมะและ fansub
วงการเมะและ fansub
คำถามจากทางบ้านนะ
เดี๋ยวนี้ประเทศไทยเราพูดถึงว่าเรา สื่อมันทั่วถึงเนาะ
อ่าฮะ รู้ถึงมากด้วย
ถามว่าทั่วถึงมากเข้าง่ายทะลุง่าย
เดี๋ยวเข้าอะไรพี่
เข้าเว็บ
อ๋ออ๋อโอ้ตกใจ
มุดลงมาเลย
มันทำให้สื่อเข้าถึงได้ง่ายใช่ไหมครับวงการอนิเมะก็อยู่นี้ดีขึ้นนะ
อือฮึ
อย่างเมื่อก่อน10 ปีที่แล้ว ในงานแคปซูลมีไม่ถึง200คนตอนนี้มีเป็นพัน
ซาซาใช่ไหมโห อืม อืมใช่ใช่เยอะมาก
ใช่นี่เบียด
อึดอัดมากบางทีไปแล้วไปงาน
กันแอะ
เดี๋ยวเบียดนมคนนู้นเดี๋ยวเบียดตูดคนนี้โอ้สารพัดสารเพ
เดี๋ยว 50 บาท ใช่ไหมมันก็ทำให้แบบว่าเราที่มีอายุหน่อยนึงเขาดูว่าแบบนะว่าวงการอนิเมะอยู่นี้ดีขึ้นเยอะ
ใช่เขาจะได้เปลี่ยนมุมมองบ้างใช่ไหมครับ
ทำให้ ใช่ก็จะมีเหมือนคนทำอนิเมะบ้างแล้วก็ช่วยกันสนับสนุนคนไทย
อ่า คนไทยนะจ๊ะอย่าลืมอุดหนุนนะจ๊ะ
ใช่ไหมจ๊ะ
เอาฮะสุดท้ายแล้วอยากให้พี่ฝากผลงานดูก่อนว่าตอนนี้กำลังทำเรื่องอะไรอยู่แล้วซีซั่นหน้าฤดูหน้าจะมีเรื่องอะไรบ้างที่ทาง S ทำ
ไม่อยากบอก
พอที่เท่าที่พี่จำได้
ไม่อยากบอก
ทำไมอ่ะ
ไปลุ้นกันหน่อยนะ
ไว้รุ่นเองดีกว่า
โอเคแต่ตอนนี้อย่าลืมฮะ High School DxD New
แต่ตอนนี้ ออก เรื่องนึงแล้วนะตอนนี้ออกเรื่องนึงแล้ว
นั่นก็คือ
เกี๊ยวไก่
เกี่ยว
<laughs> มันอ่านยากอ่ะ
ทำไมพี่ไปเปลี่ยนชื่อเรื่องภาษาไทยกูปาดกันล่ะ
ซีพีวะเนี่ยเกี๊ยวไก่
เคี้ยวไก่
น้องแว่นโมเอะเพิ่งออกเมื่อวาน
อย่าลืมติดตามนะครับ
ชื่อนี้
ไม่ใช่เมื่อวานนี่3 วันที่แล้ว
แต่วันที่แล้ววันพฤหัสที่ผ่านมา
ใช่
ออกมาแล้วเรียบร้อยให้พี่ฝากอีกรอบนึงสามารถเข้าไปติดตามเกี่ยวกับ fansub ที่ชื่อ S เนี่ยได้ที่ไหนบ้างครับผม
ก็มีทางเว็บไซต์ใช่ไหมก็จะมี www.sace-z.net
ขึ้นด้านล่างให้แล้วนะใครอยากดูผลงานดีๆพาราสวยๆก็ติดตามได้ที่นี่นะครับ S Fansub วันนี้คำคมอนิเมะเราไม่ได้เตรียมมาเราเลยให้พี่บิว นำคำคมอนิเมะจากเรื่องนึงมาครับนั่นก็คือ
เริ่ม To Love Ru ครับ Darkness ของค่าย
ฮะ
S นะตอนนี้ LC ไปแล้ว
ครับ อ๋อเรียบร้อย
หมายไทก้านะอย่าลืมอุดหนุนนะครับ <laughs> คำคมวันนี้คือการจะนำระยะห่างของหัวใจที่เสียไปแล้วครั้งหนึ่งกลับมานั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆหรอก
นี่เป็นใครเป็นคนพูดไหมครับคำนี้
อาจารย์พูดชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้
โอเคไม่เป็นไรครับ เอาล่ะได้ข้อคิดอะไรดีๆวันนี้จากพี่บิวไปมากมายนะครับสามารถติชมพูดคุยหรือว่าดูความคืบหน้าความเคลื่อนไหวของเราชาว KGplus ได้ที่เพจนี้ เอาล่ะวันนี้ผมมุกกี้แมนและพี่บิวจาก S ลาไปก่อนพบกันใหม่อาทิตย์หน้าสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมครับ
สวัสดีครับ
ค่ายพี่เนี่ยจะมีแบบเห็ดอนิเมะอะไรเงี้ย แบบดูมๆอย่างเงี้ยไม่มีหรอ
คงไม่ทำ คงไม่ทำเพราะว่าคนแปลไม่มี <laughs> เพราะคนแปลไม่ชอบ
แต่พี่ดูไหมก็
ดู
ได้ดู
คนแปลบอกโอ้กว่าจะเสร็จตอนนึง
แต่ก็ดู
โอ้ย
เข้าห้องน้ำบ่อยเกิน
อนิเมะเฮดไม่ต้องแปลหรอก
มือ มือนี่เหนียวเลย
ไม่มีอะไรเลยวันๆทำพูดแต่ละตอน
มันไม่ค่อยพูดกัน